หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องเป็นคนกล้าและบ้าบิ่น ถึงจะรวยได้ เคล็ดลับความสำเร็จจากคุณ Changpeng Zhao ผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มการเทรด บิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีชื่อว่า Binance นะครับสำหรับคุณ Changpeng Zhao นะครับ เขาเป็นชาวจีนนะครับที่มี เชื้อสายทางแคนาดาด้วยนะครับ อดีตเองเนี่ยเขาเป็นผู้อพยพนะจากจีนนะไปปักหลักพำนักอยู่ในประเทศแคนาดา ตอนอายุ 12 เองก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอะไรไงนะครับ และอดีตเองเนี่ยเขาก็เคยเป็นเด็กปั๊มนะ เป็นเด็กปั๊มที่ ก็ทำงานนะครับในการที่จะเลี้ยงชีพนะครับ แต่ท้ายที่สุดครับเขาเองก็ปัจจุบันกลายมาเป็น เจ้าพ่อของ ทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทำไมเขาเป็นมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ เราลองมาไล่เรียงแล้วลองฟังประวัติของเขาดู แล้วลองไปประยุกต์ใช้กับแนวทางชีวิตของเรานะครับ ว่าเราควรจะปรับตัวอะไรยังไงนะครับ จากเด็กชายผู้ลี้ภัยครับ Changpeng Zhao ครับ รู้จักกันในวงการของคริปโตเคอเรนซีว่าCC นะครับ ตัว C แล้วก็ตัว Z ครับ เกิดและเติบโตขึ้นในประเทศจีน ช่วงยุคของการปฏิวัติทางด้านวัฒนธรรมครับ และเมื่อเกิดการปฏิวัติสิ้นสุดครับ พ่อของเขาก็ได้ไปเรียนต่อ ที่ประเทศแคนาดานะครับ หลังจากนั้นครับในปี 1989 ครอบครัวของเขาครับก็ได้รับวีซ่าทั้งครอบครัว พวกเขาจึงอพยพไปอยู่ที่ประเทศแคนาดานะครับ ในช่วงอายุของ CC เนี่ยนะครับ อายุประมาณ 12-13 พ่อเขาซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะในราคา 7,000 ดอลลาร์แคนาดาในขณะนั้นนะครับ ซึ่งนับว่าราคาแพงมากและก็อาจจะเป็นสิ่งที่แพงที่สุดในชีวิตของพ่อของเขานะครับที่เคยซื้อมาให้ก็ได้นะครับ การที่พ่อของ CC เป็นนัก ธรณีฟิสิกส์นะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยครับ ทำให้ CC ได้เห็นพ่อของเขาเนี่ยใช้โปรแกรมต่างๆ แล้วก็เขียนโค้ดนะ ทั้งในเรื่องของ Fortran Pascal ภาษา C นะครับ อยู่เสมอครับ เขาจึงคุ้นเคยกับสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กนะครับ คราวนี้เขาก็เลยก้าวเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีครับ พอขึ้นชั้นมัธยมครับ CC ก็ได้มีโอกาสเรียนเขียนโปรแกรมในโรงเรียนนะครับ เขาจึง รู้สึกชอบมันมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเวลามากนักนะครับ เพราะเขาต้องช่วยที่บ้านหาเงินตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ ทั้งทำงานพาร์ทไทม์ในแมคโดนัลด์นะครับ ทำงานกะดึกที่ปั๊มน้ำมันนะครับ โดยความชื่นชอบทางด้านเทคโนโลยีครับ เขาจึงเรียนต่อในสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ ที่มหาวิทยาลัยแมคคิวนะครับ ในตอนปี 3 ครับ เขาได้ฝึกงานที่บริษัทของประเทศญี่ปุ่นครับ นับเป็นที่แรกของเขาที่เกี่ยวข้องกับการซื้อหุ้นนะครับ โดยบริษัทนั้นก็คือบริษัททำงานทางด้านเอาท์ซอร์สนะครับ ให้ตลาดหลักทรัพย์ของโตเกียว หรือ งานเกี่ยวกับการวางระบบในการเทรดนั่นเองนะครับ ก็มีคำพูดพูดหนึ่งนะที่เป็น quote เขานำมาใช้กันอยู่นะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนครับว่าเทคโนโลยีการเงิน ฟินเทคนะครับหรือระบบการเทรดคืออะไร แต่แล้วผมก็ได้เรียนรู้จาก งานนั้น มีเงินจำนวนมากมายมหาศาลหมุนในระบบนี้ทุกวัน และเมื่อผมรู้ดังนั้น ผมก็ไม่เคยออกห่างจากพูดภาษาคำนี้นะครับ อันนี้เป็นคำกล่าวของทางคุณ CC นะครับ หลังจากนั้นครับเขาก็ได้ย้ายไปทำงานที่นิวยอร์กนะที่ Bloomberg Trade Book นะในตำแหน่งของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ CC ครับในฐานะโปรแกรมเมอร์ตอนนั้นวัยเขา 27 ปีนะครับได้เลื่อนตำแหน่ง ถึง 3 ครั้งในระยะเวลาถึง 2 ปีนะครับเขาได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานของทีม นิวเจอร์ซีย์ลอนดอนนะครับแล้วก็โตเกียวนะครับแต่ CC ก็รู้สึกเบื่อหน่ายและก็อยากทำสิ่งใหม่ๆ เขาจึงลาออกมานะในปี 2005 แล้วก็กลับมาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับเพื่อก่อตั้งบริษัทของตนเองนะครับที่มีชื่อว่า Fusion System นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้านการสร้างระบบของการเทรดซื้อขายหุ้นที่มีความถี่สูงและก็เร็วที่สุดสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับหลังจากนั้นครับเขาก็ก้าวเข้าสู่โลกของคริปโตนะในปี 2013 นะ CC ก็บังเอิญได้ไปเล่นโป๊กเกอร์นะโป๊กเกอร์ก็เล่นไพ่เนี่ยแหละนะครับ กับ CEO ของ BTC China นะครับในขณะนั้นและก็นักลงทุนชื่อว่ารอนเฉานะครับ ซึ่งทำงานกับบริษัท Partner นะครับที่มีชื่อ Lightspeed China นะพวกเขาก็ได้พูดถึงไอเดียเกี่ยวกับ Bitcoin ให้ CC ฟังนะครับตอนนั้นเขาฟังแล้วก็รู้สึกยังไงครับทำไมคุณไม่ลองเปลี่ยนรายได้สัก 10% ของคุณไป เป็น Bitcoin ล่ะอันเป็นคำถามนะที่เพื่อนๆในกลุ่มถามนะครับเพราะมันมีโอกาสน้อยมากที่เงินก้อนนั้นน่ะจะ มีมูลค่า จนกลายเป็นศูนย์ แต่กลับมีโอกาสสูงมากทีเดียวนะ ที่มูลค่านั้นน่ะอาจจะเพิ่มขึ้นถึง10เท่าหรือแปลว่าคุณอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลย CC ได้ฟังดังนั้นก็ฉงนนะฮะฉงนนะครับ อะไรของมันนะครับอะไรของมัน <laughs> อะไรคือ บิตคอยน์นะครับเขาเลยก็กลับมาศึกษาต่อนะกลับมาดาวน์โหลดในส่วนของที่เป็นตัว White Paper หรือเอกสารที่บอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับของตัว Bitcoin มาอ่านเขาเข้าใจคอนเซปต์ของ Bitcoin แล้วก็ Blockchain อย่างรวดเร็วเพราะด้วยพื้นฐานที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ทางด้านเทคโนโลยีครับ แต่เขาไม่ได้ลงเงิน 10% ครับใน Bitcoin ครับ ในทันทีที่ Poppy บอก CC ลองซื้อ Bitcoin มาจำนวนหนึ่งครับและก็พอเขาได้ลองใช้ Bitcoin ในการแลกเปลี่ยนแล้วก็ซื้อของเป็นครั้งแรกครับเขาก็รู้สึกชอบมันในทันทีครับและในตอนนั้นเองครับ เขาก็ตัดสินใจ ย้ำนะ เขาตัดสินใจขายอพาร์ตเมนต์ในเซี่ยงไฮ้นะครับเพื่อนำเงินมาลงใน Bitcoin ซึ่งราคาตอนนั้นน่ะก็อยู่ที่ประมาณ$600นะครับเหลือ$200นะครับหลังจากที่เขาซื้อแทบทันทีโอ้โฮซื้อ600เหลือ200หัวใจจะวายตายนะครับเขาบอกว่างี้ครับนี่คือความกล้าและความบ้าบิ่นของเขานะครับเขาขายอพาร์ตเมนต์ผมขายอพาร์ตเมนต์ของผมเพื่อซื้อบิตคอยน์ผมลาออกจากงานเพื่อเข้าร่วม blockchain.info นะครับ ซึ่งแน่นอนครับในตอนนั้น Blockchain.info มีเพียงผู้ก่อตั้งคือคุณเบนดิฟนะครับและก็ CEO Nick Carey นะดังนั้น CZ จึงเป็นคนที่ 3 ที่เข้าไปทำงานในโปรเจกต์นี้ครับนอกจากนั้นครับเขาก็ได้ร่วมงานกับ โปรเจกต์อีกหลายๆโปรเจกต์เกี่ยวข้องกับคริปโตนะครับคราวนี้มาดูจุดเปลี่ยนนะนั้นความบ้าบิ่นอันนึงแล้วคือขายอพาร์ตเมนต์เพื่อมาซื้อในส่วนของที่เป็น Bitcoin นะครับจุดเปลี่ยนที่ทำให้ CZ เนี่ยมาเริ่มต้นทำตัว Binance นะครับเขาบอกว่างี้ครับผมเชื่อในอนาคตของ Bitcoin มาตลอด แต่คุณก็ควรระลึกไว้เสมอเช่นกันว่าถ้าสมมุติว่าผมคิดผิดแล้วมูลค่าของ Bitcoin กลายเป็นศูนย์ ขึ้นมาคุณจะทำยังไงต่อหลังจากนั้นผ่านวัฏจักรของ Bitcoin มารอบหนึ่งคุณจะเรียนรู้และมองมันในระยะยาวครับทุกวันนี้ผมไม่เคยห่วงเรื่องความผันผวนของราคาในระยะสั้นมากนักแต่ผมโฟกัสมองในระยะยาวอันนี้เป็นคำกล่าวของคุณ CZ นะครับในปี 2017 ครับ CZ เนี่ยลาออกจาก OKCoin ครับแล้วก็เริ่มสร้างแพลตฟอร์มในการทำการ Exchange แลกเปลี่ยนนะครับของตัวเอง โดยไม่ผ่านการใช้เงินหรือเรื่องราวของที่เป็นเงิน fiat นะครับและก็ไม่ผ่านสถาบันการเงินด้วยนะครับโดยการผสมผสานในส่วนของเทคโนโลยีที่มีความถี่สูงและก็แพลตฟอร์มการเทรดนะครับที่มีคำสั่งสัญญาและก็จรรยาบรรณในการเทรดตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับทำให้ Binance นะครับเปิดตัวขึ้นมาในปีเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการระดมทุนนะทำการระดมทุนผ่าน ICO นะครับ Initial Coin Offer แล้วก็ออกในส่วนของที่เป็นเหรียญดิจิตอลกับเงินสดขายที่เป็นโทเค็นเนี่ยอยู่200ล้านเหรียญนะครับคิดเป็นเงินก็15ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับปัจจุบันครับ ตัว Binance ก็ขึ้นเป็นอันดับ1นะของ Exchange ที่ใช้กันทั่วโลกนะครับสิ่งที่มีค่าสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณ CZ เนี่ย ทำอย่างสม่ำเสมอก็คือว่า ถึงแม้ CZ ครับจะเป็นคนร่ำรวยประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งในโลกครับแต่เขากลับไม่มีแม้แต่รถหรือบ้านด้วยซ้ำครับสิ่งที่เรียกว่าแพงที่สุดเขาที่เขาซื้อก็คือโน้ตบุ๊กดีๆสัก 5-6 เครื่องเท่านั้นครับเขาไม่ได้มีการฟุ่มเฟือยไปทำลักษณะของซื้อที่เป็นอสังหาอะไรที่มันดูโก้หรูใหญ่โตนะครับเหตุผลที่เขาไม่มีบ้านหรือมีรถหรือสิ่งฟุ่มเฟือยเพราะว่า CZ ให้ความสำคัญกับสภาพคล่องเป็นอย่างมากแต่บ้านและรถไม่สามารถแลกกลับมาเป็นเงินได้ง่ายๆเขาจึงจะใช้ที่การเช่านะครับหรือพักโรงแรมต่างๆเพราะเขามองว่าเป็นสิ่งที่มีสภาพคล่องมากกว่าการซื้อบ้านนั่นเองนะครับและนี่ก็คือมุมมองนะครับแนวคิดไอเดียนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านต้องการประสบความสำเร็จครับอย่างหนึ่งคือท่านต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่ท่านจะลงทุนเรื่องที่ท่านจะทำให้แตกฉานนะครับและที่สำคัญครับท่านต้องมีความกล้าอย่างเพียงพอในการที่จะลุยไปกับมันแล้วก็ทุ่มเทไปกับมันเพื่อจะทำให้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยประสบความสำเร็จครับเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของตัวท่านเองเพื่ออนาคตทางด้านการเงินที่ดีกว่าของตัวท่านเพื่ออนาคต ที่ดีกว่าของธุรกิจท่าน เพื่ออนาคตทางการลงทุนที่ดีกว่าของทุกท่านนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ